สวัสดีจ้า พี่เก็บเห็ดมาอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ ยังอยากพาเขาป่าอีกแล้ว ป่าสนเด้อค่ะ มาหาเก็บมันปู พี่น้องจ้าเห็นเห็ดแล้วค่ะเห็นเห็ดแล้วพี่น้องพี่น้อง เบิ้งค่ะเบิ้งค่ะเบิ้งค่ะ เห็ดมันปูโอ้โหเห็ดมันปู พี่น้องเห็นบ่ เห็ดมันปูเด้อค่ะเด้อ เห็ดมันปูโชคดีอีกแล้วค่ะ โชคดีอีกแล้วพี่น้องเบิ้ง เห็ดมันปู งามอีหลีเบิ้ง เป็นสายเป็นสายไปอยู่ นี่เพีย เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ หลายอีหลีหลายอีหลีพุ่นน่ะ เป็นสายไปเลย เห็ดมันปูเด้อค่ะ หลายคัก มาค่ะมาซอยกันเก็บเห็ดเลยค่ะมาซอยกันเก็บเห็ดเลยค่ะพี่น้อง มาจ้า เห็ดมันขึ้นกับปลาสุน เห็ดมันปู ปีนี้เห็ดเป็นตะหลายอยู่ค่ะเพราะว่า ฝนมันตก ฝนตกดีดี นี่เห็นอีกแล้วค่ะ เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย นี่จ้ะ เห็นบ่ค่ะ พันได้เบิดเด้อค่ะเด้อจ้ะ จ้ะ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยเก็บน้ำกัน ฝนกำลังสิตก จ้ะค่ะจ้ะค่ะ พันได้เบิดเด้อค่ะ เห็นไหมเป็นสายไปเลยพุ่น พุ่น เห็ดเป็นสายไปเลยค่ะ ปาดเห็ดหลาย มาหาทางพี่อีกหาเบิ่งก่อนค่ะ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาค่อยเก็บไป มันมันอยู่ใต้หญ้า พี่น้อง เห็ดงามงาม เห็นบ่ค่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ นี่ไปเบิดเลยพุ่นน่ะ ใต้หญ้าไหม มาเด้อมาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อค่ะ ยังบ้านเบิดยังบ้านเบิดเพียเพีย เพียอยู่ใต้หญ้า อยู่ใต้หญ้าค่ะ พุ่น หลาย มาจ้ามาเก็บเห็ดน้ำกัน เป็นสายไปเลย ได้จ้ามาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อค่ะ เดี๋ยวยายยักษ์ขอเก็บเห็ดจากข้าวหนึ่งก่อน มาเก็บเห็ดกับ Yayak เลยค่ะเด้อเดี๋ยวขอ Yayak เก็บเห็ดจากบาทก่อน มาเด้อค่ะมา มาเด้อค่ะพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันเด้อค่ะ เห็ดมันปู เก็บไก่แล้วแล้วค่ะ มาป่านี่มาเจอเห็ดหลายเด้อค่ะ เบิ่ง Yayak Yayak มาบ่ทันหอดชั่วโมงสิได้เต็มถังแล้วค่ะ สิได้เต็มถังแล้ว เก็บเห็ดบ่ทันพอชั่วโมงเด้อค่ะ ใกล้สิเต็มถังแล้วเดี๋ยวเราไปหาเห็ดต่อกันเลยค่ะเดี๋ยวไปหาเห็ดต่อกันเลยเนาะ มาพออีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งมาพออีกแล้วเห็ดดอกเป็นไง งามงาม เห็ดมันปู เห็ดหลาย ฝนตกน้ำเด้อค่ะ มื้อนี้ มื้อนี้ฝนตก เอามาเก็บเห็ดซอยกันเลยค่ะเนาะ เก็บเห็ดซอยกันเลย Yayak เอามีดมานำเดี๋ยวเอามีดตัดขาไปเลย เห็ดกำลังงามพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยไปหากันต่อเนาะค่ะเนาะ มาหาเห็ดกันต่อค่ะพี่น้องค่ะ มาเอา ไปหาเห็ดกันต่อเลยค่ะ อยู่กับคลองน้ำเด้อพี่น้อง แล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง เห็นบ่ค่ะพูนน่ะ ไป เห็ดมันมักอยู่กับคลองน้ำ เบิ่งพี่น้องจ๋า เห็นบ่ เบิ่งนี่แม่ พี่แม่ เพี่ยเบิ่ง ดอกเล็กๆน้อยๆ พุ่น มันอยู่กับคลองน้ำเด้อค่ะ ปาดเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เฮามาเก็บเอาก่อนนี่เฮามาเก็บเอาก่อนนี่บัดนี้ เบิ่งสิ งัดมันออกมาเลยนี่ เดี๋ยวเฮาค่อยตัดหรือเฮาสิตัดเอา เฮาสิเฮ็ดจังได ตัดเอาดีกว่าเนาะ หากมันสิได้อยู่คือเก่า เดี๋ยวค่อยเก็บ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ปื้ยก่อนนี่แม่ ปาด อืมแบบนี้ ออกบ่ มึง พุ่นน่ะ งามงาม เห็นไหม โกบักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวเก็บเห็ดก่อนค่ะเดี๋ยวเก็บเห็ดก่อนเด้อ เดี๋ยวมาหาเห็ดกันต่อนะคะเนาะ แล้วอยากสิเก็บเห็ดแล้วก็สิฝ้าวกลับบ้านนี่เห็นแล้ว อีกแล้ว เห็นบ่ค่ะ อยู่ใต้ต้นป่าบลูเบอร์รี่อยู่ใต้ ป่าบลูเบอร์รี่ ป่านี่บลูเบอร์รี่บ่เป็นหน่วย ไปอีกค่ะป้าดพี่น้อง เห็ดไหม เนี่ยค่ะเห็นบ่ค่ะ หลายอยู่ได้นี่เห็ดไหม เพีย เพียค่ะ เพียหลาย บ่ทันได้เบิดเด้อค่ะอยู่พี่อีก เพียไหม เห็ดหลายอยู่พี่น้อง พุ่นนะคะ เบิ่งดอกนี่ เบิ่งดอกนี่ดอกเป็นไง อยู่ใต้ต้นสนเบิ่งดอกเป็นไงค่ะ ปาด ดอกใหญ่คักอีหลี เห็นไหม พุ่นน่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวยายยักษ์ขอเก็บเห็ดก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยๆ พอกันไหม คลิปนี้ยายยักษ์ก็เสียไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ เอาไว้ติดตามยายยักษ์คลิปหน้าอย่าลืมติดตามช่อง Khwam suk khang Yayak เลยเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ของให้ยายยักษ์แน่ถ้ามักถ้าชอบถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ยายยักษ์ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะ